สวัสดีครับผมสตางค์นะครับ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ อยู่กันที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นค่ะ
ด้านหลังของเราเนาะก็จะมีโชว์ทั้งหมด
เรามี
3 รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น BYD Seal Atto 3 แล้วก็ BYD Dolphin นะครับเริ่มจากตัวแรกของเราเนาะ
ค่ะ
BYD Atto 3 มีแพ็กเกจมีโปรโมชั่นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จะเป็นแพ็กเกจ Level Care นะคะ ก็จะมีประกันภัยชั้น 1 ให้ 1 ปีนะคะ แล้วก็จะมี Smart Home Charger นะคะ ยี่ห้อ ABB ให้ค่ะ พร้อมติดตั้งนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 1.88 ถ้าดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปีค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีบริการนะคะ ฟรีค่าบำรุงรักษา ค่าแรง ค่าอะไหล่ให้ตลอด 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็รับประกันตัวรถยังไงบ้างคะ
ประกันตัวรถเนี่ยก็คือตัวรถตัวถังแล้วก็พวกอะไร
warranty
ต่างๆ เช่นมอเตอร์ขับเคลื่อนหรือจะเป็นแบตเตอรี่เนี่ย8 ปีหรือ 160,000 กิโลครับผม
ค่ะ
และก็สุดท้ายแล้วเนาะก็ถ้ารับรถคันนี้ภายในสิ้นปี มกราไม่ใช่สิ้นปีธันวาคม
สิ้นปี 66 นี้
แล้วก็เราจะได้เงินคืน 100,000 บาทเป็น cashback ครับผมโอนเข้าบัญชีเลย
ค่ะ ค่ะ จะได้ภายในกี่วันคะ
จะได้ภายในประมาณ 45-60 วันครับผม
ถือว่าโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องจองรับรถ แล้วก็ส่งจดทะเบียนให้ทันตามที่บริษัทกำหนดนะคะ ต่อไปเราไปชมคันด้านข้างกันค่ะ
ใช่ครับผม ถัดมานะครับต่อไปก็จะเป็นรุ่น BYD Dolphin ของเรานะครับส่วนเรื่องโปรโมชั่นของเราเนี่ยจะเหมือนกันกับรุ่นพี่ของเขาเลย Atto 3 แต่พิเศษกว่าก็คือว่าจากประกันภัยชั้น 1 1 ปีจะกลายเป็น 2 ปีให้ครับ
ค่ะ โปรโมชั่นนี้ก็จะได้เฉพาะลูกค้าที่จองตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 31 ธันวาคม 2556
แล้วก็ต้องจดทะเบียนภายใน 31 มกราคม 2567 ครับถึงจะได้โปรโมชั่นนี้นะ
ค่ะ
ครับผม
เผื่อลูกค้าท่านไหนสงสัยว่า เอ้าทำไมพี่ออกดอลฟินไป พี่ไม่เห็นได้ Smart Home Charge พี่ไม่เห็นได้ประกันภัย 2 ปี คือโปรโมชั่นนี้ก็จะเฉพาะลูกค้าที่จอง 2 เดือนสุดท้ายของปีนี้เท่านั้นนะคะ
ใช่ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะ
ค่ะ
จนถึง 31 ธันวาคมเลยครับ
ค่ะ ต่อมาที่รุ่นซิลนะคะ โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ
ต่อไปเนาะ BYD Seal ของเราก็คือว่าโปรโมชั่นเนี่ยจริงๆแล้วจะเหมือนกันกับรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องของเขาเลยก็คือทุกอย่างเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น1เนาะ warranty ตัวรถ warranty แบตเตอรี่เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย8 ปีหรือ 160,000 กิโลครับส่วนเครื่องชาร์จเนี่ยก็จะแถมยี่ห้อ ABB เหมือนกันกับของ Atto 3 ได้เหมือนกันเลยครับ
แต่พิเศษให้เฉพาะรุ่น Dynamic ใช่ไหมคะ
ใช่ Dynamic เนี่ยจะแถมประกันจาก1 ปีเป็น2 ปีให้ครับก็คือประกันภัยชั้น1
ครับ ได้แบบสบายใจเลยใช่ไหมคะไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อค่าประกันภัย
ใช่ ใช่แล้วครับผม
แล้วก็สำหรับบูธของเรานะคะ ก็จะจัดถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ ถ้าอยากชมมาได้ที่ไหนนะคะ ร้าน ตั้งอยู่ตรงข้ามอะไรคะ
ร้านอยู่ตรงข้าม CPS Sharp ครับผมหรือ A2C ด้านหลังถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราก็จะเห็นบูธของเราเลยครับผม
ค่ะ ถ้ามีเรื่องสงสัยเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ inbox
ใช่ครับ
เข้าไปในเพจเลย
inbox ของบริษัทเลยครับผม
ค่ะ
และวันนี้เนาะเราทั้งสองคนขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ